ปั๊มไปเลยปั๊มทิ้งไปเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูระบบแผง
มาขุด ถนนมันเปื่อย
โอ้โหน้ำเลยไหลเป็นคลองมาเลยนี่ <laughs> ทำไอ้นี่เลยไอ้คลองไส้ไก่เลย
พอแล้วน้ำกรมสวนไปชด
ไหลเป็นคลองเลยตอนเนี้ย
แจ๋วเลยน้ำฟรีแล้วเปิดเป็นน้ำตกไปเลยทั้งวันเลยเนี่ยโอ้
มันเที่ยวมัน
สวยมากเลย <laughs> ก็อันนี้เป็นระบบสวนทำแบบแนวอินทรีย์ด้วยนะผสมผสานนี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางของจังหวัดตราดอันนี้เขาเรียกอะไรตรงนี้หมู่บ้านเลยนะ
ไปคลอง
อันนี้อยู่ปลายคลองนะปลายคลองจังหวัดตราดนี่ฮะเป็นระบบสวนอินทรีย์ฮะหลากหลายแต่มันแรงแห้งๆนี่เพราะว่าระบบน้ำมันไม่มีตอนนั้นตอนแรกนี่ฮะมันก็เลยมีปัญหาปลูกพืชไม่ได้ดี
ก็ ทำสวนมา5 ปีอ่ะ คือน้ำแบบพอประทังชีวิตต้นไม้อย่างเดียวอ่ะ
น้ำพอประทังฮะขนาดติดระบบโซลาร์เซลล์ ชุดปั๊ม submerse ใช่ไหมตอนนั้นเนาะ
ใช่
แต่ก็ยังไม่ได้ผลไม่ตอบโจทย์แต่มาเจอตัวปั๊มระบบมิซูของเราเข้าไปเนี่ยฮะกระจุยกระจายเลยเนี่ยมีหมดทุกอย่างเลยมอนเหมือนมีหมดฮะแต่ระบบท่อเดี๋ยวทางเราจะ รออีกนิดนึงเดี๋ยวมันจะเดินท่อเมนท่ออะไรให้ใหม่วางท่อระบบให้ใหม่ เพราะว่ามันเล็กไปมันดันน้ำไม่ได้ดีเท่าที่ควรนี่ครับ นี่เป็นทุเรียนนี่ฮะ อันนี้ลองวางเขาก่อนใช่ไหมไงหรือว่าทำประตูเฉย
อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าเมนตรงกลางที่เขาวางไว้มัน2 นิ้วใช่ไหม มันไม่พอแรงดันมันไม่พอ
อ๋อแรงดันไม่พอ
จำ มาจากข้างล่างขึ้นมามันก็ดันขึ้นมาได้นิดเดียวใช่ไหม
เนาะ
เราก็เลยต้องเราวางเมนกลางมาใช่ไหมแนวกลางถนนมา
พอกลางเอา4 นิ้วอยู่แล้ว
แล้วก็ ตัดเข้าตรงกลางจำอีกชุดหนึ่งจำหัวกลางท้ายเลยทีนี้
หัวกลางท้ายเลยทีนี้มันก็เหมือนมัน
ใช่
น้ำมันไปได้รอบเลยมันก็เลยช่วยดัน
ใช่มันก็เลยช่วยดัน
ช่วยดันขึ้นฮะจากที่ว่าเราจะไม่ต่อเป็นก้างปลาอย่างเดียวอันนี้จะเป็นระบบแผงเก่าที่ว่า200,000ต้นๆนี่ฮะ <laughs> ก็เท่าไหร่21แผงฮะ
20 20 20
อ๋อ20แผงใช่ไหมอ๋อ อันนี้ชุดนี้ที่เรามาติดตั้งนี่เรามาติดตั้งเฉพาะปั๊มกับเดินตัวท่อให้แล้วก็เป็นตู้ control ให้ฮะแล้วก็ทำแท่นทำอะไรให้ทั้งหมดก็คือจบที่เราหมดตรงนี้
ใช่ แล้ว ก็แก้ระบบเป็น
มาเป็น AC
2 in 1
อ๋อเป็น 2 in 1
คือใช้ submerse ได้เหมือนเดิมแล้วก็ใช้
ใช้ submerse ได้ใช้ปั๊มมิซูใช้ปั๊ม AC ได้นี่ครับ
ใช่ใช้ปั๊มขึ้นสวนได้
นี่ฮะก็ดูอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้ดูแผงฮะ อันนี้แดดเริ่มมาแล้วก็ออกเป็นท่อเลยอย่างที่เห็น
นี่อันนี้มันชุด อันนี้ชุดไอ
เอาเป็นชุดเก่า
อันนี้ชุดเก่าเขา
อ๋อตัดออกไปเลย
เราก็เอาหลังเต่ามาใส่ใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าสับข้างบนเนี่ยจะเป็นสับน้ำ submerse บาดาลดูดขึ้นนู่น
submerse บาดาลของเขาดูดขึ้นแท้ง
สับลงมานี่กับไปอินเวอร์เตอร์ตัวนั้น
เป็นมิซูของเรา อ๋อเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ดูดน้ำในคลองนี่ฮะปั๊มยังทำงานอยู่เลยนี่ครับ
เราสูบน้ำในคลอง
นี่เป็นเฮิร์ตของเขาเต็ม
48.6 เฮิรตซ์นะ ตอนนี้เต็มปกติเต็มมัน50 เฮิรตซ์
50 เฮิร์ตใช่ไหมอ๋อ อันนี้ตู้ของเราตัว5กิโลวัตต์ใช่ไหมตัวนี้
แล้ว อันนี้ไม่ใช่อันนี้เอาตู้10มาใส่เพราะ5 กิโลวัตต์ไม่มี
อ๋อเป็น
ขาดตลาด
ขาดตลาด <laughs> เอาตู้10มาใส่เลยช่างเรายอมลงทุนนะเนี่ย
อันนี้นี่ อันนี้โวลต์ที่แผงมา600กว่าโวลต์
600 โวลต์นี่ฮะ
ใช่แล้วคราวนี้คือโวลต์ที่ปั๊มกินอยู่ตอนนี้360กว่า
360กว่า
มันกินยังไม่เต็มที่แต่กินเต็มที่มันต้องมี308 307 308นั่นแหละ
ตู้ตัวนี้มีการันตีเท่าไหร่นะ
ตัวนี้นี่เขา ไอ้ร้านอ่ะมันการันตีให้1 ปี 1 ปีแต่เราทำเรา
1 ปี
service ให้ดูที่2 ปี
2 ปีสบายๆเรา
2 ปี
service ให้ลงกาวลงอะไรให้หมดเรียบร้อย
2ปีแล้วก็ มีปัญหาเราก็มาคอยดูแลให้ใช่ไหมแต่ว่าแผงอ่ะแผงถ้าเกิดว่าทำชุดใหม่มันจะอยู่ที่25
อ๋อ
ปีแต่ถ้า
25 ปี
ถ้าพวกแผงแตกเองในธรรมชาติเนี่ยการันตีให้10 ปี ครับ
จริงๆชุดนี้เราใช้แผงไม่ต้องถึง20ก็ได้ใช่ไหม
มาตรฐานมันมี18กับ20แล้วแต่ถ้าเกิดอยากได้ไฟเยอะ
18กับ 20 วัตต์มากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
วัตต์มากวัตต์น้อยแล้วแต่ครับ
อ๋อนี่ฮะก็คือทำงานตลอดเรื่องปั๊มไหม้สำหรับระบบนี้ไม่มีทางไหม้แน่นอน
ไม่มี ไม่มี
แต่น้ำไหลตลอดฮะ
อันนี้มันกินอยู่ 8.25 แอมป์
ใช่
8.25 แอมป์มันกินเต็มที่อยู่ 8.9 แอมป์
8.9 แอมป์ใช่ไหมอ๋อ
อันนี้ เนี่ย 48.6 เฮิร์ตซ์ ถ้าเกิดว่าแดดอ่อนมันก็เฮิร์ตซ์มันก็จะต่ำลงพอต่ำลงมันก็รอบปั๊มมันก็จะค่อยลง พอมันค่อยลงปั๊มมันก็ไม่ไหม้มันใช้เฮิร์ตซ์
อ๋อ ใช้เฮิร์ตคุม
ปรับ
control คือตู้ตัวนี้มัน
ใช่
control เรื่องการมันจะไหม้
ใช่
support ได้อยู่แล้ว
ใช่ control อัตโนมัติเลย
นี่ control อัตโนมัติอยู่แล้วนี่ฮะ
ใช่
ก็เดี๋ยวพาไปดู ระบบปั๊มของเราที่ทำงานอยู่นี่ฮะก็นี่ฮะเป็นวัตถุดิบของเขาคือปุ๋ย <laughs> ของคุณป้าเขาแล้วก็เป็น submerse เจาะไป2ลูกเอ้ยบาดาลเจาะไป2ลูกนี่ฮะลงทุน <laughs> มากเลยเหมือนกันแต่มันไม่จบแต่ว่ามาจบที่เราตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ
นี่ไม่มีที่อันนี้ไม่มีทางเข้าคลองตอนนี้ขอเข้าคลองเลย
อ๋อนี่เราก็วางอัดขึ้นนี่ก็เป็นความสูงก็ประมาณเท่าไหร่
นี่
มันชันขึ้นเหมือนกันนะ10
10เมตร
เมตรเหมือนกันนะอ๋อท่อ
10 เมตร 10 เมตร200ยาว270
ยาว270อันนี้เราเดินไฟมาไกลจากแผงด้วยนะฮะเป็นทอง
ก็นี่แหละ จากนู่นแหละใช่เอา
เราไม่ได้ติดที่ปั๊มด้วยนะ
ร้อยเราร้อยท่อแล้วก็ร้อยท่อแล้วก็
ร้อยท่อมานี่ฮะแล้วปั๊มแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะนี่เป็นปั๊มมิตซู5แรงตัวนี้เรา5แรงเนาะ
ทากาว ได้ค่าแรง
นี่ฮะมิตซู5แรงของเรานี่ครับ ก็ติดตั้งจากระบบคลองนี่เลยนี่ฮะเราเป็นท่อ4นิ้วฮะ5แรงแล้วก็4นิ้วนี่ฮะดูการทำงานของปั๊มไฟฟ้านี่ฮะ นี่ครับทำงานตลอดเลยฮะไม่ต้องกลัวเรื่องไหม้แดดอ่อนก็เบาน้ำก็ไหลแต่ว่าไหลแบบเบาๆนะแดดแรงก็พุ่งแบบเต็มเฮิร์ตของเขาเลยที่เขามี limit ของเขาอยู่
ใช่
เรื่องการไหม้ตัดทิ้งไปเลยฮะไม่เหมือนไฟฟ้าถ้าไฟฟ้า3เฟสไฟตกปุ๊บมีโอกาสที่จะไหม้ได้เพราะไฟมาไม่เต็มเฟสปั๊มทำงานได้ไม่เต็มร้อยนี่แหละคือน่ากลัวฝ่าโซลาร์เซลล์อันนี้เราใส่ตัวกันเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้เช็ควาล์วกันน้ำย้อน
ใส่ check valve กันน้ำย้อนนี่ฮะใส่
อันนี้แอร์แวร์
check valve air weir ฮะอันนี้ระบบพวกนี้อยู่ที่เราคุยกับทางเจ้าของว่า ตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายอะไรก็เรามาคุยนอกเอาเพราะเราจะติดเฉพาะชุดปั๊มฮะตรงนี้เราอาจจะคิดค่าแรงให้อะไรให้ดูระบบท่อให้ในบางพื้นที่อันนี้ก็ต้องมาโทรคุยกันก่อนนี่ฮะเรื่องฐานตัวนี้ทางเจ้าของวางเองแต่โครงเหล็กเป็นของเราใช่ไหม
ไม่อันนี้เราทำให้เขาเรา
อ๋ออันนี้เราทำให้เขาเลย
ซื้อคำนวณแต่ปกติเนี่ยถ้าเป็นชุดเนี่ยเราถ้าชุด บนฝั่งตั้งบนฝั่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ลำบากไม่อะไรมากมายแค่แท่นเล็กๆอะไรเงี้ย
อ๋อเราทำโครงหลังไอ้โครงวางแผ่นให้
ใช่
จบแค่นั้นเองแล้วก็เป็นปั๊มตั้งพื้นให้แค่นั้นเองฮะคือจบเลยนี่ฮะ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะฮะเป็นระบบมิตซู5แรงเป็นระบบไฟฟ้าก็คือจริงๆมันเป็นระบบของ AC ที่ใช้กับไฟฟ้าแล้วเรามาแปลงใช้ตู้ control ตัวนี้เป็น off grid ได้เลยเพราะว่าที่นี่ไฟฟ้าเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ไม่
อันนี้เป็น off grid 100% แล้วไฟที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถดึงไปใช้กับ บ้านได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ในบ้านกลางวันเราก็ซื้ออินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งมาใส่ใช้ได้เลย
อย่างตัวเนี้ย มาใส่คอน
วัน ไหนที่ไม่ วันไหนที่เราไม่ปั๊มน้ำรดสวนแล้วก็มีไฟใช้เต็ม
เต็มเลยใช่ก็คือจริงๆระบบนี้เราใช้ตู้เย็นได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ตู้เย็นแอร์ได้เลยสบายๆไหม
ใช่ถ้าเกิดว่าเราเอาซื้อระบบ ไอ off grid มาใส่อีกติดตั้งก็ได้อะ
ได้เลยนี่ฮะก็คือ
คือใช้สลับกันได้
ใช้หลังเต่าสลับเอานี่ฮะตอนที่เราไม่ดูดน้ำเราก็ใช้ไฟบ้านได้นี่ฮะตอนที่ดูดน้ำเราก็สลับสักพักหรือเราจะเอาแบตมาสำรองก็ได้มันได้หมดใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อยู่ที่เราเนี่ยกูขึ้นเนินนี่ก็ประมาณ30องศาแล้วเนาะไปถึงนู่นนะ
ก็ เช็คระยะแล้วอยู่มัน10 เมตร
10 เมตรแล้วก็ขึ้นไปก็เนี่ยเป็นลูกเนิน ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะดันขึ้นไปขนาดนั้นน้ำยังแรงมากเลยฮะเดี๋ยวให้ดูนะ
นั้น270 เมตร
270 เมตรนี่ฮะ ก็ถือว่า ขึ้นไป เยอะอยู่เหมือนกันแล้วเราสามารถจะจ่ายได้ทั้งจริงๆนี่มันเกือบทั้งสวนไหมถ้าเป็นน้ำขนาดเนี้ย
ถ้าเกิดวางท่อเมนดีๆก็สวนนี้ก็วางเปิดสองที
เปิด2ทีก็ประมาณ10อันนี้10ไร่นะอันนี้ของเขา10ไร่เปิด2ทีก็น่าจะได้ทั้งแปลงเลยทั้งหมดเลยนี่ฮะก็ดูสายไฟที่เราเดินมาขึ้นมาจากข้างบนนี่ฮะไกลมากนี่ฮะ แล้วก็ระบบแผงอยู่ที่นี่แล้วเราก็สามารถเดินได้ก็ตรงนี้ก็ประมาณอะไร10 เมตรอ่ะ ได้กี่เมตร10
ฮะ
กว่าเมตรได้ไหม
อันนี้เหรอไอ้ตัวนี้80
80 เมตรเลย
นี่อาจารย์นี่ไปนู่นเลยเนี่ยสายไฟลากมาเนี่ย80 เมตรมาเข้าตู้เนี่ย
อ๋อ80 เมตรเข้าตู้นี่ฮะก็ เราก็ดึงมานี่ได้เลยนี่ฮะก็ถือว่าโอเค อ๋อไอตัวโซลาร์เซลล์มันจะอยู่ตรงนี้แต่จากตู้เราดึงไปได้ไกลใช่ไหมกำลังไฟไม่ตก
ใช่ ก็ปกติเนี่ยมันก็ถ้าเกิดปั๊ม5แรงก็ ถ้าสาย4ก็ไม่เกิน100 เมตร
ไม่เกิน100 เมตรใช่ไหม
ถ้าเกิดขยายเป็นสาย6 อะไรเงี้ย
ผมมันไปได้อีกอ๋อคือสายใหญ่กำลังไฟมันก็ไปได้อีกมันก็ไม่
ใช่ก็ไปได้อีก ใช่
drop มาก
ใช่
นี่ฮะก็เดี๋ยวไปดูด้านบนอีกสักรอบนึงว่าเนี่ยจากปั๊มขึ้นไปเนี่ยความสูงขนาดเนี้ยน้ำมันออกขนาดเนี้ยถามว่าพอใจไหม ถือว่าโอเคนะฮะเนี่ยท่อ4 นิ้วแล้วเราไปลดแค่ตรงแค่ดูมันยังเดินขึ้นเนินอีกฮะเนินเป็นลูกเนินอย่างนี้ขึ้นไปอีกฮะโอ้ก็ถือว่าสูงนะชันนะจากนู่นลงมาเนี่ยแล้วก็อยู่ข้างล่างนะแล้วก็คลองฮะแล้วก็ขึ้นมา จุดสูงสุดของเรานู่นเลยตรงแท้งนู่นฮะดันไปก็ ท่อมันเท่าไหร่เนี่ยประมาณ100 เมตรได้ไหมเนี่ย
อันไหน
นี่คือนู่น
ก็ท่อทั้งหมดอ่ะมัน270 เมตร
โอ้270 เมตรนี่ฮะดันไป270 เมตรนะน้ำไปออกอยู่นู่นเนี่ยน้ำไหลมาถึงนี่แล้ว โอ้โหไม่ธรรมดานี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยระบบที่เดินทั้งหมดนี่ที่เรามา support ให้เขาก็คือชุดนี้แสนต้นๆฮะก็มาแค่ปั๊มแต่ตัวอย่างที่ผมบอกคือตัว แผงไม่ใช่เพราะแผงทางเจ้าของมีอยู่แล้วนะเขาเดิน
ใช่อันนี้เรามาเดินท่อให้เขาด้วยไง
อ๋อเรามาเดินท่อให้ด้วยมันก็เลยบวกตรงนี้เข้าไปฮะดูน้ำไหลมาเป็นทางเลย คือน้ำของเรานี่จะทำงานตามแดดนะถ้าแดดมีก็เขาก็ไหลได้ทั้งวันนะฮะแต่นี่จะไหลแรงไหลค่อยอยู่ที่
แสงแดด
แสงแดดของเราว่ามันจะจัดแค่ไหนอย่างมันเนี้ยแดดไม่จัดเนี่ยก็ยังไหลทำงานได้ถือว่าโอเคฮะเดี๋ยวให้ดูน้ำนี่ฮะ ไม่เก๋เลย อันนู้นเป็นชุดเก่าที่เขาทำไว้ไม่จบอันนี้ก็200,000 กว่าและตัวระบบถังสูง ก็ไม่จบก็ทำให้การทำสวนไม่ได้แล้วแต่ถ้าเป็นระบบไหนที่เราทำจบเนี่ยผมว่าจะคุ้มฝ่า แล้วก็โซลาร์เซลล์ชุดด้านล่างที่ใช้ submerse เพื่อที่จะปั๊มขึ้นมาเนี่ย2 ระบบ2 ตัวเนี่ยทางคุณป้าบอกว่า400,000 ฝ่าแล้ว แล้วก็มาจบที่เราเนี่ยแสนต้นๆแค่นั้นเองฮะแต่ว่าถ้าระบบแผงบวกอะไรไปอีกมันอาจจะอยู่ประมาณเกือบ200,000เนาะ ถ้าวางครั้งแรกฮะก็อยู่ประมาณเกือบ200,000
เออ ไม่ถ้าเกิดว่าไม่วางท่อไม่วางลายนะชุดปั๊ม
ชุดปั๊มอย่างเดียว
ชุดนี้ก็อยู่ประมาณสักแสนกว่าบาท
โหดู แสนกว่าบาทเนี่ยไหลเป็นคลองอ่ะ เนี่ย <laughs> นี่เสาไฟไม่มีนะฮะที่นี่สังเกตได้เลยที่สวนนี่ไม่มีเลยนี่เป็น off grid เลยเนี่ยฮะไม่ได้ใช้ไฟเข้ามาร่วมเลยนี่ครับเราดูน้ำนี่ฮะปั๊ม จากด้านล่างขึ้นมาถึงจุดนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะแดดยังไม่ได้แรงมากนะช่วงนี้เพราะว่ามันมีฝนตกอย่างที่บอกเมฆมันจะอ่อยๆถ้าเดี๋ยวแดดเบาเขาก็จะเบาถ้าเดี๋ยวแดดแรงมันก็จะทำงานแรงพุ่งไปได้ไกลมากนี่ฮะ แล้วถามว่าอย่างเงี้ยฮะรดน้ำได้ไหมทั้งวัน เราเปิดได้เลย ทั้งวันนะฮะน้ำไหลแบบต้นเน่าอ่ะถ้าเอาจริง <laughs> ก็มันไหลเป็นคลองเนี่ยฮะหรือว่าเราจะทำระบบซองคลองไส้ไก่เอาตรงนี้ปั๊มได้ทั้งวันเลยฮะ คือเปิดอย่างนี้ได้ทุกวันเลยไม่มีทางที่ว่ามันจะไหม้ฮะมันอยู่ได้ยาวเลย
ใช่
นี่ฮะเราดูเนี่ยท้องฟ้าอย่างนี้เลยเนี่ยมีเมฆมีอะไรแดดยังไม่จัดมากฮะเฮิร์ตก็ยังไม่ได้สัก50 เฮิร์ตนะที่เป็นอยู่ประมาณ 30 เฮิร์ต
เออว่า ใช่
นี่ฮะยังปั๊มทำงานขนาดนี้
เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
เริ่มแรงแล้วเนี่ยฮะทำงานตามแดดคือเรื่องไหม้ จากที่ FC พูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวปั๊มมันจะไหม้คิดให้ดีดูให้ดีนะระบบโซลาร์เซลล์ปั๊ม AC เนี่ยไม่มีทางแน่นอนผมรับประกันได้
ไม่
แต่ถ้าเป็น3เฟสอันนั้นน่ากลัวเพราะไฟมาไม่เต็มแล้วปั๊มทำงานอ่ะมันจะไหม้อย่างนั้นฮะดูเนี่ยพุ่งไปขนาดนี้ยิ่งแรงอ่ะ
อ่า ไม่ต้อง สามเฟสสองเฟสนี่ก็ไหม้
2เฟสนี่ก็ไหม้แล้วดูฮะนี่ สะใจไหมครับนี่ฮะเดินท่อ4นิ้วขึ้นมาจากข้างล่างสุดนู่นเลย แล้วก็ขึ้นมาถึงข้างบนเลยนี่ฮะ แล้วมาถึงเนี่ยเราดูยังทำงานไม่เต็มที่ยังออกขนาดนี้นะที่ดูเราเปิดเข้าระบบ หัวเหวี่ยงของเราเนี่ยสบายๆเลย10 ไร่นี่ฮะแบ่งเป็นโซนเอานี่ครับโอ้โหสะใจโคตรนี่ฮะ ถ้าทำงานไม่จบนี่ติดต่อทางช่างโดดของเราได้โซลาร์เซลล์เนี่ยช่างโดดโซลาร์เซลล์ตราดของเราเนี่ยแก้ไขให้จบได้แก้ไขให้ที่ว่าใช้งานไม่ได้400,000ใช้งานไม่ได้เนี่ยมาจบที่แสนเดียวเนี่ยแสนสบายสบายสบายเนี่ยฮะอันนี้อยู่ที่พื้นที่เดี๋ยวมาคุยกันนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราก็เริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวไปดูที่ เขาชะเมาเอ้ยอะไรวะพี่บอกใช่ไหม
ไม่ใช่นายอาร์ม
ในอาร์มอันนั้นก็เขาจะทำ2ระบบเหมือนกันก็คือใช้กับแอร์แล้วก็เป็นปั๊มใช้กับสวนทุเรียนอันนั้นโดยตรง
อืม
ถ้าเพื่อนๆสนใจแบบนี้อยากใช้ไฟฟรีลดต้นทุนแบบนี้ในครั้งเดียว จบเนี่ยรายการทำสวนทุเรียนเนี่ยเรื่องน้ำเรื่องค่าน้ำเราตัดไปเลยมันอาจจะคืนทุนอยู่ประมาณกี่ปี5
ก็
ปี
4 ปี มันมี ถ้าชุดเนี้ยถ้าชุดนี้ถ้าสมมติว่า ถ้าเราปั๊มจริงๆนะปั๊มน้ำน่ะ ก็อยู่ประมาณ5,000 4-5,000 บาทต่อเดือนค่าไฟถูกไหม
4-5,000 บาทต่อเดือน
อ่า
นี่ฮะ
4-5,000 บาทต่อเดือนเนี่ยก็คือลดได้เยอะเลยอ่ะ
ใช่ลดได้แบบยาวเพราะว่าต้นทุนครั้งแรกที่เราขอไฟเนี่ย
อืม
มันอาจจะยังไม่แพงแต่ถ้าเราขอ3เฟสแพงแน่ใช่ไหม
ใช่แสนเนี่ย
3เฟสก็เป็นแสนใช่ไหม
เออเป็นแสนเอาชุดนี้มาติดดีกว่า
เป็นแสนแล้วก็เสียค่าไฟอีกนะ
ใช่เสียค่าไฟอีก
ทุกเดือนทุกเดือนไปอีกนะเราคิดดูว่าทุกปีอ่ะเสียค่าไฟก็หลายหมื่นแล้วแล้วตรงเนี้ยเต็มที่เราใช้ได้25
ใช่ ใช่
ปีมันอาจจะยังคือมันคล้ายๆมันจ่ายไฟได้แต่ไฟมันอาจจะต่ำลงแค่นั้นเอง
อ่า แต่
ใช่ไหม
มันจะต่ำลงมันจะ drop กัน drop นิดนึงคือ
drop นิดนึง
บวกลบเนี่ยไม่เกิน10%
แต่ถามว่ามันก็
10 หรือ 15% แล้วแต่ยี่ห้อแผงอ่ะ
คืออย่างเงี้ยแล้วมันถอยลงไปสัก 10% เนี่ยมันก็ยังให้น้ำเหวี่ยงได้ปกติคือไม่ต้องไปซีเรียสเลยแค่นั้นเองถือว่าโอ้โหมันคุ้มทุนมากอะฮะ
คอยน้ำก็ดี
อ๋อ
ใช้คอยน้ำก็ดีเนี่ย
ดีแน่นอนก็คิดดูนี่4 นิ้วดันขึ้นเขามาเนี่ยฮะ ดีไม่ดีวันเดียวก็สระใหญ่ๆอ่ะเกือบเต็มอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆอ่ะถ้าเปิดอย่างเงี้ยแดดดีๆที่เต็มแน่โอ้โห กระจุยเลยดูครับโอ้โหสะใจไปเลยฮะยังไงก็อย่าลืมสอบถามนะฮะ0858134727 ID 4727นะฮะก็อันนี้เป็นทั้งผมก็คือเป็นทั้งเพื่อนของเขาแล้วก็เป็นทีมงานที่เราช่วยกันแนะนำก็เผื่ออนาคต เพื่อนๆอยากทำแบบระบบครบวงจรทำสวนทุเรียนเดินระบบน้ำแบบนี้ก็ติดต่อทางเราได้เราไปแก้ไขให้ได้หรือว่ามี ปั๊มมีอะไรที่ใช้งานไม่ได้นะแผงโซลาร์เซลล์ชุดเก่าที่ทำงานไม่ได้ถามว่าไปได้ทั่วไทยจริงแต่ค่าใช้จ่ายต้องคิดตามจังหวัดตามระยะทางตรงนี้นะว่าเพราะว่าค่าน้ำมันเราก็ต้องมีของเรานะเราก็บวกตามระยะทางแต่ไอ้
อ่าใช่
basic ของมันเนี่ยมันก็อยู่ใน rate ราคา ประเมินเดียวกันอยู่แล้วฮะตรงนี้ก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อันนี้เป็นคลิปปั๊มโซลาร์เซลล์5แรงของมิตซูแล้วก็ เป็นระบบ
ไฟ
off grid ไฟ off grid นะ
ใช่
ก็คือจบเลยนี่ฮะ
เป็นไฟ AC
เป็นปั๊ม AC ฮะใช้กับตัว
ปั๊ม AC
สวนแปลงนี้ก็ถือว่าโหสุดยอดเลยนี่ฮะ เอาอีกสักรอบนี่ฮะสะใจไหมฮะนี่ฮะโอ้โห ออกอย่างนี้เลยครับเต็มท่อเลยครับโอ้โห นี่ฮะ
สะใจ
3 นิ้วนี่ฮะแต่ว่าเรามา4แล้วมารถ3จริงๆเปิดได้อีกสบายเลยนี่ครับก็
นี่มีปล่อยฟรีตรงนู้นนะ
อ๋อมีปล่อยฟรีอีกประตูใช่ไหม
มีปล่อยฟรีประตูนึงตรง
อ๋ อแต่อันนู้นกี่วาล์ว
อันนั้นประตู2 นิ้วมันไม่รู้
อ๋อ 2 นิ้วปล่อยฟรีแค่2 นิ้วไว้ก็ถือว่ายังแรงได้กว่านี้อีกคิดดูครับประมาณนี้ครับสะใจแน่ครับสวัสดีครับ